อันนี้มันคือที่ไหนอ่ะ
อ่าอันนี้ เค แอล ซี ซี แล้วแหละ เป็นห้าง Avenue K มันจะมีสองห้างติดกันอ่ะ
อ๋อ
พาไปเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเราจะไปกินติ่มซำ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปกินติ่มซำ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
เราอยู่ชั้นไหน
โอ้ดูเดี๋ยวค่อยลงมาดูขนมกันนะเขามีจัดบูธขนมมาเนี่ย อันนี้คือห้างของ เค แอล ซี ซี
สถานี เค แอล ซี ซี ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยชื่อห้าง Avenue K มันอยู่ติดกันอ่ะ
อะไรนะ ชื่อห้างอะไรนะ
Avenue K
เอวานูเค
อ๋อใช่
ใช่
มันติดกับ เค แอลซี
ใช่
ซี
ใช่
อันนี้ไม่ยังไม่ใช่ในตึกแฝดใช่ไหม
ยังยัง
อ่ะไปเดี๋ยวไปกินติ่มซำก่อนnicha เลย
มาอ๋อที่เมื่อกี้อาจจะพาเดินไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออว่าว่าจะข้ามไปแล้วแต่เรากินก่อนแล้ว
งั้นเราไปกินติ่มซำกันก่อนหิวไป
ไปค่ะ
แต่มันก็มีขนมหลายๆอย่างที่แบบบ้านเราไม่มีนะที่หลายๆ shop เลยอะที่บ้านเราไม่มี
เดินนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราเดินหลงขึ้นมาชั้นสี่นะ คือจริงๆแล้วล่ะ เราอยู่ชั้นแรกก็คือก็คือได้กินแล้ว
ไม่เอา
ตอนนี้ก็เป็นร้านดังนะของติ่มซำของที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ร้าน
เมื่อเช้าไปกินอาหารแขกมาแล้วตอนนี้ก็มากินจีนแล้วนะคะ
<laughs> นี่นี่นี่ชื่อร้าน Dolly ติ่มซำ
พ่อไม่ถ่ายแบบ
อืม
มันมีอะไรบ้างอะเมนู recommend
ถ่ายทิชชู่ได้ไหม
หน้าจอ
ไหนไหนเมนูไหนแนะนำอ่ะไหนชี้ซิ
อ่า นี่เมนูนี้
Steamed chicken wing
เสฉวน dumpling
ปูเหรอ
เป็นรัฐเสฉวนอ่ะ เป็นแบบคนเสฉวนอ่ะ เออเป็น
อ๋อ
dumpling ของเขา
นึกว่าแบบปูเสฉวน
ใช่ อันนี้ก็มี
อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวเหรอเหมือนข้าวเหนียวเหรอ
ไอ้นี่ไงข้าวเหนียวบ้าจ่างใช่
บ๊ะจ่าง อ๋อเหรอ
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ่าราดหน้าก็อร่อย
เอามาเดี๋ยวเอามาแชร์แชร์กันมีเผือกทอดด้วยพ่อ
แล้วก็
ไหนเออเผื่อทอดต้องจัดนะอัดเนาะใช่ไหม
ใช่ปะ
อันนี้
น่าจะใช่นะ
เออไม่แน่ใจว่าเผือกไหม
น่าจะใช่คิดคิดว่าใช่
น่ากิน
อ๋อ mushroom and pea
สองสาว สองสาว
สองสาว
อ่า
เป็นเห็ดกับ
คุยกัน
ถั่ว
ถั่ว
<laughs> อันนี้ชาล่ะ
กลางหลงเลย
อืม
ตกใจยังไม่หาย
เป็น
ฮะตกใจยังไม่หายเลยเหรอ
น่ากลัวมากดีนะนะอัดมาด้วยอ่ะ
ถ้าอาจจะกินเนื้ออาจก็สั่งได้นะ
ไม่งั้นหนูหลงเข้าไปคนเดียวเลย
เหรอ ราคาเป็นไง
ไม่ไม่ได้แพงมากเนี่ยพ่อดูดิ
สบายใจนะอยู่
มี เออยี่สิบใช่
<laughs>
เมนูนี้เลยนะ Crispy Egg Noodle นะยี่สิบเจ็ดลิง
อ่า
ไหน
อันเนี้ยมันเป็น
สิบลิงมันเท่าไหร่เจ็ดสิบบาท
เจ็ด เจ็ดสิบบาทใช่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
อืม
สองร้อยกว่าบาทถูก
เอาข้าวผัดไหม Royal Royal
ได้
ได้
Golden Fried Rice เผื่อ nicha นะ
อ่าได้
เราดูเมนูเสร็จแล้วเราก็
มีซุปไหมอ่ะ
อุ้ยอร่อยมากเลยนะนิชา
จะ มาคลิกตรงนี้นะ
อืม
โชว์ทิชชู่ด้วยนะ
เหมือนกับว่าทอดกับไอเนี้ย
โชว์ทิชชู่
ไข่เค็ม
โอเคค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> โตแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เอาไหม พ่อจะกินอะไร
เอานี่ดินี่นี่นี่ด้านในเป็นลาวาดูปะ
อ๋อซาลาเปา
อ่าซาลาเปาแบบ
มีข้าวสวย
อืม
ไข่อันนั้นอ่ะ
Three days later.
นั่นแหละ เยอะแล้ว
เยอะแล้ว
แชร์แชร์กันนั่นแหละ
เดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าวนะคะเดี๋ยวรีวิวอาหารทีหลัง
อยากกินพวกนี้แหละขนมจีบฮะ
ขอ
เดี๋ยวขึ้น
ขอตัวไปสั่งอาหารกันนะคะ บ๊ายบาย